สวัสดีครับ AISPLAY นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับวันนี้เป็น matchday ที่ 19 นะครับเราอยู่กันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นการพบกันระหว่างทีมสุราษฎร์ธานีครับวันนี้พวกเขาพบกับทีมการท่าเรือฟุตซอลคลับนะครับโดยผู้บรรยายมีคุณวิสรุตมีบำรุงและผมธนทรเลืองสิรินะครับ
จะเขี่ยลูกบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ วันนี้ก็ไม่มีชื่อของชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างนะครับ สำหรับการท่าเรือตัดมาเป็นจักรินยิงซ้ายลูกนี้เข้ามือณัฐพงศ์ครับ อิทธิชากลับมาเลิศชายยิงยัดมาติดขาธนวิทย์ครับ ที่อินของการท่าเรือข้ามมาอิทธิชายิงลูกนี้แหมไม่ได้ประตูนะครับ ห้อยหน้าอยู่ครับของการท่าเรือ มาที่อิทธิชา ให้เลิศชายยิงอีกทีครับโอ้โหบอลเกือบจะตรงกรอบครับตอนนี้อนันต์วัฒน์ ไหลแล้วยิงเร็วครับแม่ธนาดล มาที่ธนันชัยให้สั้นๆวีรยุทธ์มาถึงพรมงคลโอ้โห ไม่ได้ หวือหวาเหมือน2ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วเลละมากอสวินิซุเจ็บแล้ว 1-0 เลยครับ ลูกยิงของได้อันโกเมสครับแม่ทักไม่ได้เลยครับ
1-0ครับเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ แต่งเข้าขวาแล้วยิงน่าจะโดนบังด้วยครับธนวิทย์ ยิงเรียกเข้าไปนี่หันไปมองเพื่อนร่วมทีมเลยครับว่าทำไมบล็อกไม่อยู่ครับ
โรมุนโดยังค้ำอยู่ครับปิยพันธ์แหวกซ้ายมาเปิดมายังติดจักรินเงียบพันธ์ แล้วดีดหลังลูกนี้เลิศชายเติมมาเสาไกลมงโอ้โห เป็นจังหวะสวนของธราโดนสาบหลอกแล้วยิงขวาหลุดกรอบออกไปครับ แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเกือบตีเสมอได้เหมือนกันนะครับขึ้นมาแม่บอลไม่ตรงธนัญชัยนะครับ แล้วก็จบการแข่งขันใน ครึ่งเวลาแรกเลยนะครับแม่สัญญาณดังขึ้นมาก่อนนะครับ การท่าเรือก็จะ ประเดิมใช้สนามใหม่ทันทีนะครับ รอติดตามกันได้นะครับ ข้างหลังเขี่ยบอลแล้วนะครับสุราษฎร์ธานี จักรินให้กับโทสวัสดิ์คลึงมาดึงเข้าซ้ายยังติดอยู่ครับต้องกลับไปที่จักรินหลอกนะครับให้เลิศชายแม่ยืนอยู่แล้วยิงโดนไม่ดีครับ ยกมาซ้ายยังติดอิทธิชาเอาแล้วจีรายุทธจะไปไม่ถึงบอลสุดท้ายเสียฟาวครับปิยพันธ์ดึงซ้ายมาถึงเจษดาตบมาปิยพันธ์โอชาร์จไม่ดีครับก่อนเสียบอลให้การท่าเรือธนันชัยให้กับสุทธิพรยิงติดมือธนวิทย์ครับพงศกรโยนมาข้างหน้าอนันวัฒน์เกี่ยวได้ครับ ต้องหมุนกลับมาแล้วเลโอซินยิงไปติดวีรยุทธ์ให้มาถึงอนันวัฒน์โอ้นี่คลึงคืนหลังเลโอซินให้แล้วยิงชนเสาครับโอ้โห เกือบตีเสมอได้ครับธราดล คิกอินมานะครับ ณัฐพงศ์ถึงครึ่งสนามแล้วครับตอนนี้ อ้าวแล้วมาเข้าทางนั้นวัดยิงโอ้โห 1-1 เลยครับ
เดี๋ยวดูครับ มีเพื่อนอยู่ก็ไม่ยอมจ่ายครับพยายามจะเลี้ยงหลบอนาวัตแล้วนี่ครับใหญ่อยู่แล้วครับ จริงๆเนี่ยข้างหลังมีเพื่อนประคองอยู่แล้วนะครับ นี่ครับโรมุนโดประคองอยู่ไม่ยอมจ่ายให้ครับพยายามจะไปเอง
รายุทธเสียบอลให้เรอันโกเมส วัชระแหวกมาได้แล้วยิง 2-1 เลยครับวัชระไรศรี
อีกครั้งของการท่าเรือครับนี่ครับ พยายามกระแทกแล้วเบียดแล้วครับแต่ว่าแข็งครับโอ้โห จิ้มก็ไม่ลงครับแล้วยิงลูกนี้นี่เฉียบขาดมากครับวัชระ
มานะครับอีกคนหนึ่งก็เริ่มจะกลับมาใช้ชุดแรกอีกครั้งนะครับ แรนโกเมส หายปิยพันธ์ตวัดยิงลูกนี้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับเจษดา หายมาอิทธิชาชาร์จลูกนี้ข้ามคาน บอลที่ธนวิทย์ ไหลมาที่เรนาโตต่อซ้ายวีรพงษ์ยิงโอ 2-2 ครับ
โอ้โหยิงลอดขาเข้าไปเลยครับวีรพงษ์ชัยวงศ์ครับบังแล้วบังไม่มิดครับนี่ครับเวลาโต้เคลียร์ต่อให้วีรพงษ์แล้ว ดูครับโอ้โห ต้องชมวีรพงษ์ด้วยครับยิงลอดขาเข้าไปเลยครับหุบไม่ทันครับณัฐพงษ์หยิมเรศ
ขึ้นมาให้พรมงคลนะครับขืนสุดที่พรยิงโอ้โหต้องเซฟครับ
ก็มีตัวมากดดันด้วยนะครับ
แต่มุมของสุราษฎร์เร็วศีลให้โอ้ยติด เกือบเป็น 3-2 ของสุราษฎร์ครับยังมาเข้าทางสุราษฎร์ ตั้งกันใหม่ที่ธราดล ที่เรนาโต้ให้ ให้กับเลิศชายครับ ต่อที่เรอันโกเบตวัดยิงชนคานครับโอ้โห
ตัวยิงของเรอันโกเมสลูกนี้ครับ พลิกแล้วยิงด้วยขวาครับบอลแรงมากครับแต่ว่าชนคาน
อดจังหวะสวนของสุราษฎร์วีรพงษ์ยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับ แล้วไหลมาเจษดาทันครับดึงเข้าซ้าย อดโดนลุมสองจะแหวกลูกนี้ผู้สินให้เล่นต่อนะครับ น้ำทางจะไปก็ออกข้างไปครับ อันนี้สอนควางยาวมาก็ไม่ทันนะครับ จบเกมการแข่งขันนะครับ ฟุตซอลไทยลีก 2021 คู่แรกใน matchday ที่ 19 นะครับของวันนี้นะครับสุราษฎร์ธานีก็เสมอกับการท่าเรือไป2-2 นะครับ